สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเงินบุญนะครับ ก็มี เพื่อนๆหลายคนถามผมว่าให้คุยเรื่องเงินบุญบ้างนะครับ ซึ่งผมก็คุยสลับไงเรื่องอื่นบ้างเรื่องอะไรบ้างนะครับ แต่เงินบุญเราก็ยังไม่ได้ ล้มเลิกนะ ก็ติดตามอยู่เรื่อยๆ มันก็เป็นการหลอกลวงเหมือนกับมุกเดิมๆอ่ะแค่เปลี่ยน วันที่เปลี่ยนเดือนนะครับ เปลี่ยนปีอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งคนที่ยังไม่ตาสว่างก็ ไม่ตาสว่างเอาตรงๆคนที่ตาสว่างแล้ว ก็ ขอยินดีด้วยนะครับ แสดงความยินดีด้วยที่ตาสว่าง แต่มันมีคนที่อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับเขาเรียกอะไรก็คือ คนที่ยังไม่ตาสว่างนะครับ ประเภทหนึ่ง นะแล้วคนที่อยู่กลางๆเลยเนี่ยก็คืออะไรครับ คือญาติพี่น้องเพื่อนคนสนิทของผู้ ที่ตกเป็นเหยื่อนะครับ แต่เขาไม่ได้จ่ายเงินนะไม่ได้ถูกหลอกไม่ได้อะไรแต่อยู่ ในครอบครัวเป็นตัวกลางนะครับ ส่วนคนบุคคลที่สามคือคนที่ตาสว่าง คือ คนกลุ่มที่สามเนี่ยบางคนก็ไปแจ้งความ บางคนก็ไม่ไปแจ้งความ ซึ่งผมก็ได้ข่าวมาว่าช่วงนี้บอสเงินบุญหัวสายเนี่ยยอดตกนะครับ ยอดตกกันมาก ทีนี้ปัญหาก็คือ คนที่อยู่กึ่งกลางเนี่ยครับคนที่อยู่เป็นกลางเลยเนี่ย ซึ่งเขาไม่ได้ถูกหลอกนะเขามีความเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลอกลวงอยู่แล้ว แต่เขาอยู่ในครอบครัวจะทำอย่างไรนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือว่าถ้ามันไม่ใช่ผู้เสียหายมันไปแจ้งความเนี่ย มันก็ลำบากตำรวจก็ไม่รับแจ้งความ ทีนี้เนี่ยผม มาคิดอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะ ใช้ในทางกฎหมายได้หรือเปล่านะครับ ก็คือคนที่อยู่ ตรงกลางเนี่ยนะครับถ้าเราจำ กันได้นะครับ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเมื่อไม่กี่อาทิตย์เนี่ยมันมีข่าวใช่ไหมครับ ข่าวกรณีของพีมายาก็คือตำรวจเนี่ยไปจับนะครับ ไปจับก็คือ ไม่แน่ใจว่ามีผู้เสียหายหรือเปล่านะครับ แต่ตำรวจเขาบอกว่านำข้อมูลเท็จ ใช่ไหมนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์มันคืออะไรก็คือพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เกี่ยวกับระบบออนไลน์ระบบอะไรพวกนี้นะครับเขาแจ้งเป็นคดีนี้นะครับ ทีนี้ผมก็มากลับมาคิดนะแต่อันนี้คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่า ญาติพี่น้องตัวเองพ่อแม่ตัวเองเนี่ยถูกหลอกโดยใครโดยอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งคุณอาจจะมีข้อมูลอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ และข้อความที่คุณรับรู้มาเนี่ยมันหลอกลวงนะ ก็อันนี้เป็นแบบเราคุยกันเองนะคุยกันเองว่าจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยไปแจ้งตำรวจ แต่ เราไม่ใช่ผู้เสียหายนะ คือถ้าไปแจ้งในกรณีที่เราเป็นผู้เสียหายเนี่ยตำรวจเขารับแจ้งความไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราไม่ได้เป็นผู้เสียหายนะครับแต่ถ้าเราจะพลิกใหม่ล่ะพลิกแบบว่าไอ้นายคนเนี้ยนะครับนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งมีลักษณะการหลอกลวงจะแจ้งความข้อหานี้ลองคิดดูว่ามันพอจะทำได้ไหมนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าทำได้ก็คือว่า ต้องไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจครับว่าพอจะมี ดำเนินคดีข้อหานี้ได้หรือไม่นะครับเพราะว่ามันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยนะครับไอ้คนที่ตาไม่สว่างก็มีความภูมิใจโอนอยู่เรื่อยๆโอนไปเรื่อยๆดีใจนะครับพอเลื่อนไปก็สาธุ <laughs> ส่วนคนที่ตาสว่างแล้วก็แจ้งความบ้างไม่แจ้งบ้างแต่ส่วนใหญ่จะไม่แจ้งนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกอ่ะเขาบางคนก็มีเหตุผลส่วนตัวที่ไม่อยากจะแจ้งความนะครับพวกนี้ก็ลอยนวลใช่ไหมก็ มันก็หลอกไปเรื่อยๆอ่ะหลอกคนเก่าหลอกคนใหม่ไปเรื่อยๆก็คือที่กลัวอะไรที่ผมกังวลคืออะไรครับคือคนใหม่เนี่ยจะถูกหลอกบางคนโดนเพื่อนโดนฝูงชวนใช่ไหมครับก็ถูกหลอกนะครับแต่คนที่ได้รับผลกระทบคือคนที่อยู่ตรงกลางนะครับก็คือคนที่อยู่ในครอบครัวถ้าเราจะใช้วิธีนี้นะครับนำข้อกฎหมายข้อนี้นะครับก็คือการนำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่มาตราอะไรนะครับแต่เราลองปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจดูเพราะว่ามันมีคดีของ พีมายาไงที่ตำรวจไปจับอะแล้วบอกว่าเป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นลักษณะของแชร์ลูกโซ่นะครับ เราพอที่จะให้มันเข้ากันได้ไหมกับคดีของเงินบุญนะครับคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยถ้าไปแจ้งความตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือ พูดตรงนะผมก็ยังทำทุกวิถีทางเนี่ยที่จะทำให้แก๊งพวกนี้นะครับให้แก๊งพวกนี้มันไม่มีอยู่ในสังคมไทยเพราะว่ามันกระทบกันมากเดือดร้อนมากนะครับระบาดไปทั่วประเทศนะไอคนที่โอนไปมันก็ไม่เดือดร้อนหรอกจริงๆใช่ไหมไอคนที่ยังไม่ตาสว่างอ่ะก็ปลื้มใจสาธุกันอยู่นั่นแหละข้ามปีหลอกข้ามปีข้ามชาติเลยจะบอกข้ามชาติก็ได้ ถ้าไม่ตาสว่างนะ เนี่ยถูกหลอกอย่างเงี้ยเดี๋ยว หมดปี66ปี67ปี68ปี70มันก็ไปเรื่อยๆก็ถูกหลอกถ้าไม่ตาสว่างใช่ไหมครับส่วนคนตาสว่างก็แจ้งความไม่บ้างไม่แจ้งความบ้าง ฉะนั้นคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับผมว่าคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ย น่าจะใช้วิธีนี้ไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจลองดูนะครับ นำเข้าข้อมูลเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ลองปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจดูกรณีนี้นะครับ เพื่อเป็นทางออกสวัสดีครับ